สวัสดีครับพบกับผม Pmc Fighter นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ clan อ่าไม่ใช่ clan สิ ติดเรียก clan นะให้ตายเลยมาอยู่ในส่วนของ Nation Dark State เหมือนเดิม ในส่วนของสาย d e b o l o s Violent Brute นะครับผมกับลูกพี่ดันจิโมโมยามะนั่นเอง ก็ deck นี้เป็น deck ที่พาผมไปแชมป์ร้านของร้านบีบอยการ์ดเกมได้เนาะก็ไม่แปลกหรอกที่ผมจะอวยนิดนึง แล้วก็อาจจะทำหรูด้วย เพราะว่าเสือเปิดได้อีเดนสองตัว หรือไม่อาจจะต้องหาอะไรเพิ่มนะ หาเป็น Overtrig เอส พี เพิ่ม หาเป็น Perfect Guard เอส พี เพิ่ม หาเป็นในส่วนของ Majori เอส พี เพิ่ม แล้วก็หรือใครอีกวะ หรือใครที่มัน เอส พี อีกวะ ก็ เอาไว้เรื่องของอนาคตละกันเนาะ ในอนาคต ดี ซี พี ศูนย์ สอง ก็มี ดี เอส เอ ดี เอส อาร์ ของ Violent Brute กับดันจิด้วย อาจจะหาเก็บนะ ทั้งดันจิทั้งบาติออนเลย มันสวยโอ้ยนอกเรื่องกันมามากพอแล้วก็ในการมาของ ดี ซี พี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย มันทำให้เล่นง่ายค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับผม มีท่าได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นห้ามเสพ มีคริ มีทาย rear guard เปลี่ยนการ์ดใน soul ขึ้นมือ หรือก็จะเป็นการ soul เอาดูดเพื่อนในสนามเข้า soul แล้วก็จั่วการ์ดคืน แล้วก็ soul charge ต่อนะครับผม ก็ไปดูเนื้อหาด้านในคลิปกันก่อนเลย ก็ไปรับชมที่ในส่วนของ ride line ก่อนเลยละกัน โอเค ไป มาครับ เราก็มาเริ่มมาที่ ride line ก่อนเลยนะ ก็ ride line ใบแรกก็จะเป็น Diabolos Violent Bruce นะครับผม ก็เป็นในส่วนของตัวหน้ากล่องของ ดี เอส ดี ศูนย์ สอง เลยผมก็เป็นสายที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลย มีสอง skill ก็คือ อย่างแรก Auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ คุณจะเข้าสถานะ Final Rush จนจบ turn นะครับผม ก็ความสามารถ Final Rush ก็คือ ถ้าหากเข้าสู่สถานะเนี่ย มันจะมี unit บางประเภทที่ทำให้พลังเพิ่มขึ้น หรือมีความสามารถเพิ่มเติมนั่นเองครับผม ก็อย่างเช่นเคย ผมจะไม่พูดว่าพลังบุกชู้อึดใจนะครับผม มาพูดลิ้นพัน แล้วมันกระดากปาก ก็เรียก Final Rush ทับศัพท์ไปเลย แล้วก็ Auto Vanguard เมื่ออยู่ในนี้โจมตี ถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush ค่า cost คือ Soul Blast ห้า stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคุณนะครับผม นั่นแหละครับผม นั่นคือความสามารถ Final Rush ของ Diabolos Violent Boost นั่นเอง เฟสสอง ride line ก็จะเป็นนี่ครับผม อ่า Diabolos Anger Recharge นะครับผม ความสามารถ auto เมื่ออยู่ในนี้ลงสนามช่อง vanguard ค่า cost คือนำ rear guard ของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ Continue rear guard ถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน เป็นตัวตี หมื่นห้าพัน นั่นเอง ก็ เป็นตระกูล ride line เนาะก็ติดไว้แหละ เกรดหนึ่ง ride line ก็จะเป็น Diabolos Bad Steve ครับผม ความสามารถ auto เมื่ออยู่ในนี้เข้าสู่ช่อง vanguard เลือกการ์ดจาก soul หนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard แถวหลังช่องกลาง แล้วก็ soul charge หนึ่งนะครับผม แล้วก็ continue rear guard ในถ้าอยู่สถานะ Final Rush พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ก็ skill เหมือนกับ Recharge เลย ก็เป็นตัวตีนะ แล้วก็ตัวเริ่มก็จะเป็น เดียบลอส Innocent Mat นะครับผม ความสามารถ auto เมื่อถูก ride ทับ ถ้าเริ่มที่หลังได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็นี่ก็จะเป็น ride line ของ เดียบลอสไวโอเลนบูทนะผมในในส่วนของ อ่า Dark State สาย เดียบลอสไวโอเลนบูท ก็ไปเริ่มกันที่ในส่วนของโครง deck กันเลย มาเกรดสามแรกก็จะเป็น เดียบลอสไวโอเลนบูทเนาะก็ไม่พูดเพิ่มเติมแล้วมาอยู่กับในส่วนของ ride line ถ้าใครอยากอ่าน ถ้าใครอยากรู้ skill เพิ่มก็ย้อนกลับไปตรงที่ ride line นะครับผม ก็ใส่ไว้สามใบใน main deck แล้วก็มันรวมกันใน ride deck ก็จะเป็นสี่ใบพอดีครับผม ถูกต้องตามกฎของเกมนั่นเอง เกรดสามที่ใส่ก็คือใบเก่าของหน้ากล่องนะ ไม่ใช่หน้ากล่องสิ ใบเก่าที่มีสุ่มหลังกล่องก็จะเป็นโคลอสซัสแห่งหมัดธรณีสะเทือนนะครับผมใส่ไปสามตัว ความสามารถ auto เมื่ออยู่ในนี้เข้าสู่สนามช่อง rear guard soul charge หนึ่งจากนั้นถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush counter blast หนึ่งเป็นค่า cost พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน จนจบ turn ก็เป็นตัวตี สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน ได้นะครับผมเป็นตัวบุกนั่นเอง ก็ไม่กลัวต่อการเอาไปขังคุกของเซรัสไว้ด้วย ค่อนข้างจะดีเลย เกรดสายอีกตัวหนึ่งก็มาในตัวของ ดี ซี บี ศูนย์หนึ่ง เนาะก็จะใส่เป็น Upward Acrobat Majori นะครับผม ความสามารถก็คือ auto rear guard once per turn เมื่ออยู่ในนี้โจมตี ถ้าคุณอยู่ในสถานะ Final Rush ค่า cost คือนำ rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบเนี่ยเข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ soul charge หนึ่งและ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น จนจบ turn เป็นตัวตี สองหมื่นสามพัน เนี่ยผมถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush ก่อนนี่ไม่รวม Persona Ride ด้วยเนาะถ้ารวม Persona Ride ก็จะตี สามหมื่นสามพัน แต่ก็จะเบากว่าโคลอซัสนั่นเอง ต่อไปไปที่เกรดสองกันเลย เกรดสองใบแรกก็จะเป็น เดียบลอส Anchor Richard นะผม ไม่อธิบาย skill เพิ่มไปดูที่ ride deck กันเอง แล้วก็เป็นหลังกล่องของในส่วนของ ดี เอส ดี ศูนย์สอง เนาะก็จะเป็น เดียบลอส Boy จาเรตนะครับผม ก็ถ้าหากใครไม่มีคุณสามารถไปใส่ในส่วนของ Richard ได้นะครับผม หรือจะใส่เป็นในส่วนของอ่า Steam Gunner Bro Brody นะครับผม ที่มีความสามารถ auto เมื่อเข้าช่อง guardian counter blast หนึ่งบวก shield ห้าพันเป็น shield หมื่นนั่นเองก็สามารถใส่ใส่ติดไปกันได้เนาะแต่นี้ผมเปิดได้หลังกล่องสองใบ เพราะฉะนั้นมันจะประหยัดพื้นที่นั่นเอง เรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามีตัวเล่นเพิ่มแล้วกันเนาะความสามารถของจาเรตก็คือ Active Rear Guard Once per turn Counter Blast หนึ่งและ Soul Blast หนึ่งเป็นค่า cost เลือก unit ของคุณหนึ่งใบที่มีคำว่า เดียบลอสในชื่อการ์ด unit นั้นพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น จนจบ turn สามารถเลือกใครก็ได้ครับผมที่ติดชื่อเดียบลอสนั่นเอง จะเป็นบรูซที่เป็น Vanguard หรือจะเป็นในส่วนของริชาร์ดหรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้ หรือตัวเองก็ได้นะครับผม แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณอยู่ในสถานะ Final Rush คู่แข่งจะไม่สามารถทำการ intercept ได้นั่นเอง ก็อย่างที่บอกเนาะว่า Vanguard Over Range เนี่ยมาปรับค่า shield มาใหม่ shield ห้าพันเนี่ยหนึ่งใบมีผลต่อรูปเกมนะผมในการป้องกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญเนาะในส่วนของการอ่าเขาเรียกอะไรการการ์ดด้วยการ intercept บางที intercept ใบเดียวก็สามารถเปลี่ยนมือหรือเปลี่ยนสถานะเกมตอนนั้นได้เลยนั่นเองนะครับผม ต่อมาก็จะใส่ไว้สี่ตัวเลยกับอ่าเดบลอสบอยอีเดนนะครับผม นี่ขออวดหน่อย เปิดได้สองใบนะผมกล้องโฟกัสหน่อยสิ น่าโชว์ของหรู ก็คงไม่ต้องสืบนะว่าคงจะทำหรูสีสีอะไรไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว ก็อาจจะทำหรูหลายสีเนาะเพราะว่า main unit แต่ละตัวมีเยอะ แต่ให้เป็นเรื่องของอนาคตละกัน ค่อยมาดูพร้อมกัน ค่อยมาโตพร้อมกันกับ Pmc Fighter นะฮะ ความสามารถของ Eden ก็คือ อ่า continue rear guard ถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ถ้า unit นี้เคย stand ด้วยความสามารถของการ์ดใน turn นี้ จะได้รับหนึ่ง critical เพิ่มนะครับผมเป็นบวกหนึ่ง cri นั่นเอง ก็เป็นอะไรค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น อ่ามันสามารถ stand ได้ด้วย skill ใครเหรอ ก็ของบรูซนั่นเองนะครับผม ที่สามารถ stand ได้ แล้วก็ auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตี hit hit อะไรก็ได้ผม counter blast หนึ่งเป็นค่า cost เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น บอกเลยว่าบรูซที่มี retire rear guard ไม่ใช่เรื่องตลกเลยครับผม ก็อย่างที่ไปลองเล่นมาเนาะอ่าเนวาน่ามือไม่พอกันเหรอ ตีใส่เนวาน่า counter blast หนึ่ง retire เป็นเบรีน่าอ่าเบรีน่าวาเรียนเต้ทิ้งนะครับผม เพราะว่าเวเรียนเต้เนี่ยมันยืนหนาตามเดรสของมันต่อหนึ่งใบนั่นเอง เพราะฉะนั้น ระวังให้ดีนะ ระวังโดนท่าหลอยมันให้ดี ก็ใส่เพียงเท่านี้พอผมสำหรับเกรดสองต่อไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งใบแรกที่ใส่ก็จะเป็นกับ Steam Battler กุนกุนูรามนะผมอ่าหรือหรือเจ้าเป็นเจ้าปอปุ้งเก่า เอ้ย ปอปุ้งเก่าอะไร อ่า กุ้งเผาผมน้องกุ้งนาปามนั่นเองใส่ไว้สองใบ ความสามารถ auto เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard soul charge หนึ่งแล้วก็ active rear guard once per turn soul blast สามเป็นค่า cost แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็จริงๆ หลักๆ ก็เอามาใช้ skill เมื่อลงสนามมาแหละ ต่อให้โดนเซรัสไว้จับขังคุกก็ประกันตัวออกมาแล้วก็ soul charge คืนอยู่ดีกำไรเน้นๆนะครับผม เกรดหนึ่งอีกใบที่ใส่ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า ชื่ออะไรเนี่ยโปรโตเบลดราก้อนนะครับผม ความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตีหรือ boost ถ้าคุณอยู่ในสถานะ Final Rush counter blast หนึ่งนำ rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบเนี่ยเข้าสู่ soul เลือกการ์ดจากใน soul หนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะผม เป็นตัวเปลี่ยน soul กับมือนั่นเองครับผม คือ ด้วยความที่ว่า Violent Boost เนี่ย ในช่วงของ ride line เนี่ยมีการ soul charge เนาะหรือจะเป็น soul charge ด้วย skill อื่นๆก็ตามเนี่ย บางทีเราอาจจะชาร์จเป็นในส่วนของ Trigger Over Trigger หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Violent Boost นะผมทำให้เราไม่สามารถใช้งาน skill ของ Violent Boost เพื่อทำการ Persona Ride ได้เอ่ยหรือไม่ก็ขาด shield ในการป้องกัน ก็น้องมังกรเขียวตัวนี้มาช่วยท่านแล้วนะครับผม เพียงแค่จ่ายหนึ่ง counter blast ชีวิตคุณจะดีขึ้น แล้วก็และสังเวย rear guard ใบอื่นนะครับผมไม่สามารถเอาตัวเองได้นั่นเอง ก็เมื่อมันตีหรือ boost เนาะคือ ตี เอาอีกตัวหนึ่งอยู่ช่อง rear guard เข้า soul ได้นะผม แต่ว่าจะตีเสร็จแล้วเอาตัวเองเข้า soul ไม่ได้นั่นเอง ก็ใส่ไว้สี่ตัวแล้วผม ถ้าใครมองว่ามันเปลืองอ่าค่า cost ของ counter blast เนี่ย คุณสามารถหักไปหนึ่งใบแล้วไปใส่เป็นในส่วนของกุ้งเผาได้นะผม เกรดหนึ่งใบใหม่ก็จะใส่เป็นของอ่า Perfect Guard ผมกับ Re Reclusus Head Dragon นะครับผม ความสามารถก็คืออ่า Continue พิทักษ์ผมอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยู่ในกองการ์ดอยู่ได้แค่สี่ใบ แล้วก็ auto rear guard เมื่อเข้าช่อง guardian นะครับผมเลือก unit หนึ่งตัว ไม่สามารถถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้นได้ แต่ถ้ามีมือสองใบหรือมากกว่าทำการทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ก็ พี จี ไม่ทิ้งมือนะผมตามศัพท์ง่ายๆ ก็ช่วงแรกๆอาจจะรำคาญผมพูดเรื่อง อาร์ เทค พี จี ไปก่อนเนาะเพราะว่าผมต้องการให้ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยเข้าใจในส่วนของ skill นั่นเอง ก็ทนๆหน่อยเนาะผู้เล่นหน้าเก่าสู้ๆนะครับสุดหล่อสุดสวยทั้งหลาย แล้วก็เกรดหนึ่งใบสุดท้ายก็จะเป็น Acrobat Presenter ครับผม หลายๆคนว่าสงสัยนะใส่มาทำไม ก็แน่นอนนะผมในส่วน Acrobat เนี่ยที่ใส่มาเพราะว่าอ่ามันมีค่า shield ห้าพัน นะครับผม นั่นแหละครับผม ก็ลองนึกสภาพว่าบนต้นเกมเนี่ยมี Brother Soul สามใบ กับมี Acrobat สามใบบนมือเนี่ย Brother Soul มีอะไรครับผม มันเป็น normal order ใช้ได้ครั้งเดียว soul charge สองก็จริง แต่ว่าไม่มีค่า shield เทียบกับ Acrobat เนี่ยเอามาสามารถการ์ดเรื่อยเปื่อยได้หรือทิ้งในส่วนของเอามา ride ใน ride deck ก็ได้นะครับผม ก็ใส่ไว้เพียงเท่านี้เนาะหรือถ้าใครเบื่อๆหน่อยก็ Acrobat อุ้ยไม่อยาก soul charge แล้ว deck ใกล้เอาอ่ะมังกรตีให้ผมดูด Acrobat เข้า soul แล้วก็สลับ route หรืออะไรก็ได้เอามาเล่นต่อ turn หน้านั่นเองนะครับผม ก็ใส่เพียงเท่านี้พอในส่วนของเกรดหนึ่งต่อไปไปที่ Trigger Set กันเลย Trigger Set นะครับผมก็จะใส่เป็นในส่วนของ Diabolos Officer Gillian นะผมเป็น Front Trigger นั่นเอง ก็เท่าที่ดีสุดมันจ่ายมันจัดได้แค่ maximum แค่นี้เนาะอ่าแล้วก็ Critical Trigger กับอ่า Diabolos Girl ไมไม Diabolos Girl Ariana Diabolos Boy Jack นะครับผม แล้วก็เป็น Over Trigger หน้าตาใบใหม่ก็จะเป็นกับจักรพรรดิมังกรขุมนรกแห่งความแค้น กอมากิเอล ก็เป็น Over Trigger ความสามารถก็คือเมื่อถูก drive check หรือเป็น damage check เนี่ย จะได้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ล้าน แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นก็ remove ในส่วนของ Over Trigger เนี่ยออกจากเกม แต่ถ้าเราทำการ drive check เจอนะผมจะได้ความสามารถเพิ่มเติม ความสามารถเพิ่มเติมก็คือ ใน turn ของคุณ vanguard ทั้งหมดของคุณจะได้รับพลังเพิ่มขึ้น หมื่น และหนึ่ง critical จนจบ fight นั่นเองนะครับผมคำว่าจนจบ fight ก็คือจนกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะในเกมนั้นนั่นเองนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่เราอยากจะได้ over ใน turn แรกมากๆเลย มันจะได้กดดันตลอดเกมนั่นเองนะครับผม ก็ภาวนาเนาะไปแข่งก็ขอให้แบบโจมตีครั้งแรกแล้วก็ได้เจอเจ้ากอมากิเอลเลยแล้วกัน ก็มีเพียงเท่านี้เนาะในส่วนของ Trigger Set ต่อไปที่ Combo Test กันเลย มาเข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนั่นเองก็เช่นเคยทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการสาธิต แล้วก็สลับกองการ์ดนะผม ในส่วนของ ride deck ก็ใส่แยกออกจาก sleeve ให้ชัดเจนนะครับผม ของผมก็แยกออกชัดเจนนะอ่าอันนึงสีฟ้า อันนึงสีทองแดงนั่นเองนะ เริ่มบทบาทของ Player หนึ่ง พร้อมแล้วก็ Stand up Vanguard Diabolos Innocent Mat นะครับผม เริ่มบทบาทของ Player หนึ่ง Stand Draw อ่าทิ้ง Acrobat Ride Deck Ride ครับผมเป็น Diabolos Bad Steve skill ของ Steve เมื่อเข้าช่อง Vanguard นะ สไลด์แมทออกมาลงแถวหลังช่องกลาง soul charge charge เป็น cri สุดยอดนะผม ก็เป็นเรื่องปกติครับผม ช่างมัน นี้ก็ อ่า ถ้าสมมติว่าเจอกับเซรัสไว้เราอาจจะยังไงดีล่ะ ยังแล้วกันเนาะยังไม่ทำยังไม่ทำ skill อ่า คู่แข่งตีมา damage check รับ dam เล่นนะ front trigger ฐานะปัดหมื่น เริ่ม turn stand and draw ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับผม ผมทำการทิ้งไปในส่วนของ ส่วนของอะไรดี หน้าในทุกตัวเลย อ่า ผมทิ้งไป พี จี แล้วกัน เนื่องจากว่ามันไม่มีคู่แข่งเนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่เราต้องเก็บไว้ ride deck ride ครับผม Diabolos Anger Recharge skill Recharge เข้าเข้าสนามช่อง Vanguard เอาแมทเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค อย่างน้อยก็จั่วไม่ได้ over trig นะ ก็ยังดีแหละ ข้อเป็นกุ้ง เอ่อ กุ้งนาปาล์มนะครับผม จากนั้นก็ soul charge หนึ่ง ชาร์จเป็นบรูซ อ่ะ มาแล้ว ได้ใช้ skill แน่นอน ทีนี้ก็ดูมือซิมีอะไรน่าเล่นนะยังไม่มีอะไรน่าเล่นก็ Battle Phase โจมตี drive check ไม่มี trigger ครับผม แหมนึกว่าจะออก over trig แค่ซะหน่อย อ่ะคู่แข่งตีมารับ dam เล่นตามปกติ dam check คีพลัง van second check heal พลัง van โอ้ trigger หน้าไม่ซ้ำกันเลยแฮะ อ่ะ เริ่ม turn stand and draw ตายแล้วดง trigger แน่เลย ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับผมเอ่อ ผมทิ้งเป็น heal trigger แล้วกัน ride เดียบลอสเวลเลนบรูซครับผม อืม ยังไม่ต้องทำอะไรนะ มือมีแค่นี้ให้บรูซโจมตี Vanguard Twin Drive first check heal trigger โอเค ผมน่าจะสับกองไม่แตกแหละอ่ะฟื้นฟูหนึ่ง damage second check front trigger ทางหน้าปัดหมื่น โอเค ชัดเจนแล้ว ตัดกองไม่แตก เอ่อ คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่น dam check หนึ่งไม่มีสอง draw trigger จั่วหนึ่งฮึบ third check อ่า draw trigger จั่วหนึ่งฮึบ โอเค จั่วไม่เจอ over trig ก็สบายใจ เริ่ม turn stand and draw โอเคครับผมไม่มีทำการ persona อะไร ไม่เป็นไรครับผม เข้าสู่สถานะ Final Rush ครับผม อ่าทำการ call มาโจรี่ ใครอีกดี ใครอีกดี call โคลอซัสแห่งหมัดสั่นสะเทือนธรณีครับผม ชื่ออะไรก็แล้วแต่ช่างมัน soul charge charge เป็น cri counter blast หนึ่งอะพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นห้าพัน นี้ก็โปรสนามได้ก็โปรยเนาะอ่า call เป็น โปรโตเบลดราก้อนแล้วก็เป็นริชาร์ดนะครับผม เนี่ยถ้าซูซานหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะตอนนี้ก็กำลังเป็นหวัด นับสการ์ดใน soul ครับผม เราสามารถ Final Rush ได้สอง อ่าสองสี่หก soul มีหกใบครับผม นี้ก็เริ่ม Battle Phase เลย Battle Phase อ่า โคลอซัสโจมตี skill ของ ชื่ออะไรเนี่ย อ่าโปรโตเบลดราก้อนหนึ่ง counter blast ผมเมื่อโจมตีหรือ boost ถ้าอยู่สถานะ Final Rush ก็เอา rear guard ใบอื่นหนึ่งใบเข้า soul ผมเอาเป็นริชาร์ดเข้า soul ครับผม จากนั้นก็เอาการ์ดใน soul หนึ่งใบขึ้นมือ เอาเวลเอาเดบลอสเวลเลน boost ขึ้นมือครับผมไว้ทำการ Persona Ride turn หน้า นับพลัง อ่าสองหมื่นแปดสองหมื่นแปดบวกแปดพันสามหมื่นหกแล้วผม ให้มาโจรี่โจมตี skill มาโจรี่ครับผมนำการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul เอ่อผมเอาใครเข้า soul ดี ผมเอาเป็น น้องคนนี้เข้า soul แล้วเอาเอาเป็นกุ้งเผาเข้า soul ดีไหมไม่เอา เอาเป็นน้องคนนี้เข้า soul จากนั้นก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ soul charge หนึ่ง ชาร์จเป็น Perfect Guard จากนั้นก็พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น อ่ะเช็คการ์ดในมือสิ มี over trig ขึ้นมือไหม โอเค สบายใจได้ไม่มี over trig ให้บรูซโจมตีครับผม Final Rush Soul Blast ห้าครับผม ก็เวลา soul blast ก็คิดดีๆเนาะเพราะว่าเรามีน้องคนนี้สามารถสลับอ่าการ์ดใน soul แล้วก็บนสนามได้ อ่ะหนึ่งสอง สาม สี่ อันนี้ห้าครับผม stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดอะฟึบ Twin Drive first check critical trigger ครับผม พลังให้กับโคลอซัสไปเลย มันตีแรงมาปาดเศษห้าพันด้วย second check ไม่มี trigger อ่ะโจมตีต่อผมโคลอซัสสามหมื่นแปดพันสอง cri อ่ะแปะ cri ให้ด้วย อ่ะมาโจรี่โจมตีต่อครับผมท่านี้เท่าไหร่เนี่ยสิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดปัดอีกหมื่นหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดนะครับผม อ่ะทีนี้คู่แข่งก็ตีมาเหมือนเดิม อ่าไหนๆก็มาถึงขนาดนี้ผมอยากทำ Final Rush แบบ Persona Ride เนาะ dam check ครับผม ไม่มี trigger โอเค มาเข้า turn เราอีกทีหนึ่งการ์ดใน soul มีสามใบผม Stand and Draw โอเค ไม่มี ไม่มี over trig ทำเข้าสู่สถานะ Final Rush ผม จากนั้นก็ Persona Ride เดวลอสเวลเรนบูทผม จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค ไม่เจอ trigger อ่า พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นแถวหน้าผมนี่เอาอันนี้ดีกว่าซูซึงาโมริเรนนะผม Persona Ride จำง่ายด้วย จากนั้นก็ ยังไงต่อดี การ์ดใน soul ตอนนี้เรามีแค่สี่ใบนะครับผม ดูการ์ดในมือซิเล่นอะไรได้ โอ้ไม่มีตัวไหน soul charge ได้เลย มีแค่มาโจรี่ตัวเดียว ไม่เป็นไรครับผม อันนี้โคลอซัสหมดประโยชน์ก็ขยับลงมาครับผม call อีเดนนะผม อยู่สถานะ Final Rush พลังเพิ่มขึ้นห้าพัน ชึบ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  อ่ะ call เป็นโปรโตบอลดราก้อน โอเคครับผม ทีนี้ก็มาเริ่ม Battle Phase กันให้อีเดนโจมตีครับผม อีเดนตี สองหมื่นห้าพัน รวมกับอ่าในส่วนของ Persona Ride เนาะ แล้วก็เมื่ออีเดนโจมตี hit จ่ายหนึ่ง counter blast ครับผม เลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ สมมติว่าให้มีเนาะ มาโจรี่โจมตีครับผม skill เอา rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul เอาเป็นในส่วนของโคลอซัสเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่ง soul charge หนึ่ง ไม่ <laughs> บำไม่ ให้กูได้เช็คของเท่ๆไม่ได้เหรอ <laughs> ให้ตายเถอะพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นโอ้ซึมเลยทีนี้ ก็ไม่เป็นไรอะ <laughs> ไม่เป็นไร ปลอบใจให้ผมไม่เป็นไรหรอก ให้เดวลอสไวโอเลนบูสโจมตีครับผม อ่า นับการ์ดได้ soul หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห พอดีซะด้วยไม่มีหกใบ เพราะฉะนั้น skill ของ rear guard ก่อนหนึ่ง counter blast ผม เอา rear หนึ่งใบเข้าสู่ soul ผมเลือกเอาเป็นกุ้งเผาเข้า soul ฮะสลับการ์ดใน soul หนึ่งใบ นำขึ้นมือ เอา over trig ขึ้นมือครับผม นี่เลยครับ ประโยชน์เดียวของน้องมังกรเขียวของเรา จากนั้น skill ของบรูซฮะ soul blast ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้า stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดครับผม โอ้ไม่มีอารมณ์เล่นต่อเลย charge over trig Twin drive first check ไม่มี second check ไม่มี <laughs> ท้อแท้ การเกมซึมเศร้า อีเดนครับผมเมื่อถูกลุกด้วยความสามารถการ์ดใน turn นี้จ่ายจะได้รับหนึ่งบวกหนึ่ง critical อีเดนโจมตีสามเท่าไหร่สองหมื่นห้าพันสอง cri ครับผม ถ้าตี hit ก็ counter blast หนึ่งยิงอีก อ่ามาโจรี่โจมตีครับผมสามหมื่นสามพัน vanguard ก็ step การเล่นทั้งหมดก็จะมีแบบนี้แล้วผมในส่วนของเดลลอสเวลเลนบูธแล้วก็ over trig ของเขาที่เข้า soul ไปนั่นเอง เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปกันดีกว่า ช้ำใจ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับ deck profile ส่วนของ d e b o l o s w e l l e n Boost ที่ได้ของเสริมมาจากชุด ดี ซี พี ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะครับผม ก็ เท่าที่ลองเล่นดูมาผม แล้วก็เป็น deck แรกที่แกะ ซี พี มาแล้วผมจับมาเล่นเลย ก็ทำให้เล่นง่ายกว่าด้านในส่วนของชุดอ่า ดี เอส ดี เอส ดี ศูนย์ สอง มากๆนะครับผม เพราะว่าอ่าไม่จำเป็นต้องพึ่งการใช้ soul charge ของ Brother Soul อีกต่อไปนะครับผม เพราะว่ามีตัวอื่นมาขยับลูกเล่นให้มันเล่นง่ายมากขึ้นนะครับผม ก็ในส่วนของมาโจรี่เนี่ยก็ทำให้เรามือบวกเพิ่มขึ้นได้นั่นเองผมแต่แลกกับการที่เราต้องเสีย rear guard หนึ่งใบ ซึ่ง rear guard บางใบเราอาจจะไม่ได้ใช้เนาะอย่างเช่นริชาร์ดเงี้ย เราเราอาจจะลงมา turn แรกแล้วก็ค้างไว้สนามตีพอเขา ride เป็นเกรดสามก็ตีใครไม่เข้าก็เอามาโจรี่เนี่ยดูดเข้า soul เปลี่ยนเป็นมือหนึ่งใบขึ้นดีกว่า แล้วก็ soul charge ขึ้น แล้วก็ ประโยชน์ของน้องมังกรเขียวผมอย่างที่ผมทำให้ดูในคลิปนะ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบรูทขึ้นมือจาก soul เอยหรือจะการหยิบ over trigger จาก soul ขึ้นมือเอยโอ้พระเจ้า ก็อดโชว์เท่เลยอะถ้าเป็นงานแข่งจริงอย่างนี้ผมซึมแล้วเนี่ย soul จะชนะแล้ว soul charge over trig ไม่ <laughs> No ก็ ลองไปสัมผัสประสบการณ์ความซึมอย่างนี้ได้ผมกับ Cardfight Vanguard Overdress นั่นเอง ก็ข้อดีของ boost ก็มี wave ในการโจมตี ห้า wave ผมเป็นแล้วก็เป็น wave ที่มีคุณภาพหนักหน่วงพลังมี critical มีทำลายสนามมีแล้วมาจากอีเดนนะครับผมห้ามเสพก็มีแล้วมาจากเจ้าจาเรต แล้วก็มือพวกมือบวกเพิ่มก็จากมาโจรี่แล้วก็พลังจากโคโลซัสนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเล่นมี อ่าดูมีภาษีในการชนะค่อนข้างที่จะดีนะครับผมในระดับหนึ่งถ้าไม่ใช้ over trig แบบผม โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter ครับผม แล้วก็เจอกันในส่วนของ Deck Profile หน้ากับยอดราชันบาสติออน จะเป็นยังไงจะชาร์จ over trig หรือจะจั่ว over trig หรือว่าจะ call over trig กันแน่ ไปรับชมได้ในคลิปต่อไปเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย